สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เรามาเลาะไปตามหมู่บ้าน พี่น้อง อันนี้อยู่ ทางเหนือนะครับเด้อ อยู่ทางเหนือ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ เราขับรถพ่วงหรือรถซาเล้ง บ้านๆเรานี่ล่ะครับ ขับไป เฮ็ดธุรกิจ ชนิดหนึ่ง ขับไปตามหมู่บ้านพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ กันไป อากาศก็เย็นสบายพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้วครับ อากาศเย็นสบายสบาย ถ้าคนทางอื่นมาอยู่ทางเหนือก็สิว่า หนาวเย็นล่ะครับพี่น้อง มันสิเย็นเนี่ยแต่ยามกลางคืนยามเช้านะพี่น้อง ยามกลางเว็น แถวเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็แดดอยู่ครับร้อนอยู่ ก็ถือว่าอากาศดีครับ เบิ่งบรรยากาศก็หาปูหาปลากันครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำยังบ่ทันแห้งปานใดครับ ก็ยังหลายเติบอยู่ หากินกันไปครับ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไป ผู้ใดถนัดอิหยังก็เฮ็ดไป ผู้ใดมีพรสวรรค์แบบใดก็เฮ็ดไป เพื่อความอยู่รอด ถ้าสิให้มานั่งคิดแบบว่า โอ้ กูสิเฮ็ดหยัง กูสิเฮ็ดหยังดี ก็บ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อ ปากท้องก็สิหิวล่ะครับ ถ้าบ่มีวิชาความรู้อิหยัง มรดกติดตัวมาก็ยากครับ มีแต่สองมือสองตีน น่าสิอยู่ได้เนาะครับเนาะ แต่ละคน ยุคคุมื้อนี้ปัจจุบันนี้ทำมาหากินลำบากครับพี่น้อง แต่มันก็สิเป็นยุคๆไปแหล้วเนาะครับเนาะ มีขึ้นมีลง แถวเดียวแถม <coughs> เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ โอ้ มีแต่ความขัดแย้งเนาะพี่น้องเนาะ สงคราม เข่นฆ่ากัน ว่าสิบ่มีก็ยังมีอยู่เนาะประเทศไทย ก็บ่อยากเว้าถึงมันหรอกครับ เรื่องจั่งซี้ พอเลื่อนไปเห็นก็มีแต่ข่าวแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันก็ เอ้อ อดบ่ได้ก็เบิ่งแหน่จักหน่อย ยิ่งไทยฟัดกับกัมพูชารอบนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย สิบกว่ามื้อละ สิบเจ็ด สิบแปดมื้อละพี่น้อง เศรษฐกิจก็แฮ่งฝืดเคือง แถมมาเป็นจั่งซี้อีก โอ้ย เผาผลาญงบประมาณไป ทั้งสองฝ่าย ไหนๆเว้าแล้วก็ให้เว้าอีกแหน่จักหน่อยพี่น้อง กับบักฮุนเซนนี่ ประชาชนนี่ ความคิดนี่บ่เท่าใดพี่น้อง แต่ว่าผู้นำ บักฮุนเซนนี่โอ้ โหดเหี้ยมอำมหิตบ่หมอนี่ บ่มีความปราณีผู้ใดเลย มันเป็นมาจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ต้นกำเนิดมัน ประวัติมันก็มาเป็นแบบนี้นะ เว้าตาม ที่เคยฟังเคยเห็นมานะพี่น้องเนาะ ตามนี้แหละ โซเชียลเพิ่นเว้า มานี่แหละ มัน ก็ฆ่าพวกเดียวกันนี่แหละครับขึ้นมาเพื่อความเป็นใหญ่ ก็คือเขมรนั่นแหละครับ เขมรฆ่าเขมร กัมพูชาฆ่ากัมพูชานั่นแหละครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้มาเป็นใหญ่ขนาดนี้ มันต้องโหดเหี้ยม หลายสิบปีที่มันครองประเทศมานี่ ผู้ใดก็ว่า หรือกรรมสิตามทันมันบ่ อีกบ่จักมื้อนี่ มันจะเละขนาดไหนครับพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ มันเข้าได้ครับคนเลยครับเนี่ย มันฆ่าได้ครับผู้คน เข้าได้ครับผู้คน แสดงว่า ฝีปากคารมมันดีครับพี่น้อง บวกมนต์มันนำ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดพี่น้องเฮา ก็ยังเชื่อเรื่องของแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิยี่สิบมื้อแล้วพี่น้อง มันเฮ็ดให้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มันจบจบซะ ไทยก็เว้าถึงก็อย่าสุ เลี้ยงมันไว้นานหลาย มีหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้อง เพราะมันหลายมื้อแล้ว ให้มันสมกับแสนยานุภาพแหน่ครับ วาดลงไปให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ถ้าเป็นไปจั่งซี้ ปากท้องชาวบ้านตาดำๆนี่ล่ะครับพี่น้องทั้งสองฝ่ายตามแนวชายแดนนี่โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศไปพี่น้อง เว้าหลายก็แฮ่งอยากเว้า เบิ่งทุ่งท้องนาเราไป โน่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาของเรา นี่เขากำลังสิเฮ็ดนาอีกเลยครับเนี่ย เขาเพิ่งเก็บเกี่ยวไว้ เห็นบ่เขาปล่อยน้ำมาพี่น้อง เห็นคลองอยู่ขวามือนี่ ริมถนนเห็นบ่เนี่ย สองสามมื้อนี่เขาปล่อยน้ำมาหลาย เต็มคลอง เพื่อเขาสิ พี่น้องสิได้เฮ็ด นาอีกรอบหนึ่งเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ปล่อยน้ำมาปล่อยน้ำเข้านาเริ่มไถอีก เฮ็ดได้ตลอดครับพี่น้อง บ่อยากปลูกข้าว ปลูกหยังแทนก็ได้พี่น้อง บักถั่วเหลืองก็ปลูกได้ แต่ว่าหม้องนี้เขาสิเน้นปลูกข้าวเลยครับพี่น้องเนี่ย ในโซนนี้เขาสิเน้นปลูกข้าว ข้าวแล้วเขาก็ปลูกอีก เก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ปลูกอีก บ่คือทั้งไปทั้ง อิหยังสันทรายไปไปสันทรายทั้งไปแม่แตงพุ่น เขาสิเฮ็ด อีกอย่าง นี่พี่น้องน้ำเต็มเลย ถนนหนทางเขาก็ดีด้วยครับแถวเนี้ย นี่มันอยู่ใน อยู่ในเขต อำเภอแม่ริมครับเนี่ย อยู่ในเขตอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ริมนี่ก็ขึ้นชื่อการท่องเที่ยวแล้วครับ แหล่งท่องเที่ยวหลาย แหล่งผจญภัย ปางช้างหลายครับ ปางช้างพวก ฝรั่งฝรั่งกองเกาหลีจีนมาขี่ช้างเล่น ร้านอาหารก็หลายครับพี่น้อง ปองผจญภัยโหนสลิงก็หลายพี่น้อง วิวก็สวย ขึ้นไปภูเขา ดอยสุเทพก็อยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่ หรือสิไปไหว้พระหลวงปู่แหวนอยู่อำเภอพร้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอยู่ หลวงปู่แหวน มันอยู่ อำเภอพร้าวพุ่นเด้อ วัดแม่ปังพุ่นเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมื้อ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง สิพาพี่น้องไปกราบ หลวงปู่แหวน คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ